ทองเอาจริงแล้วเด้นี่เบิ่งว่าพุ่น พุ่น แกว่งมือแล้วทองเอาจริงแล้วเด้นี่ จะน้อยระวังเด้อทองเอาจริงแล้วเด้กลางหู
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ กับบรรยากาศฝนตกลินๆค่ะ
ฝนคือบ่เศร้าตกเย็นหน่อย เมื่อคืนไปเอาน้ำให้พี่ทองกิน
เมื่อวานกระปอมบอกว่ากลับมาจากโรงเรียน บอกว่าให้กินน้ำเรียบร้อยแล้ว
แล้วเจ้าคือบ่เก็บ ทำความสะอาดให้พี่ทอง
เมื่อวานนี้กลับมาจากโรงเรียนพี่ทองยังไม่มีอะไรนะคะ
เอาไปอย่างคือบ่มี
ไม่รู้สิ
มันบ่ได้กินยาบ่ซั่น
เอาก็ไม่รู้คนที่มาก่อนกลางวัน
ผู้ใดมา เอฟ ซี บ่
จักเลี้ยว
เอฟ ซี มาเก็บให้ติ นะครับผมก็
ก็เพิ่งจะมีเมื่อคืนนี่แหละ
อยู่กับเราในช่องพลายทองคำกับบรรยากาศที่ฝนริน มา
ตกปล่อยๆเป็นระยะระยะนะคะวันนี้
สองวันแล้วนะครับผมสองวันกับวันนี้สามวันกับวันนี้นะครับผม
วันนี้เป็นระยะระยะ
ต่อเนื่องเมื่อวานทั้งวันเลยนะครับผมเมื่อวานทั้งวัน แล้วก็ทั้งคืน เนื่องจากว่าเมื่อวานผมไม่อยู่นะครับผมไปส่ง พระอาจารย์ที่อุบลราชธานีอำเภอ เพื่อยังวะ
บอกว่าสีเมืองใหม่
เอออำเภอศรีเมืองใหม่นะครับเบอร์ศรีเมืองใหม่
ขนาดคนบ่ได้ไปน้ำได้นี่
กลับมาถึง ประมาณ ตีสองพอดีนะครับมาถึงตีสองครับกลับมาถึงตีสองออกจากนู่นมา ก็ สามทุ่มกว่า ออกมาถึงนี่ก็ตีสองนะครับ ฝนก็ตกรินกันสุดทางนะครับ เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดมีที่ตกที่ แรงที่ค่อยนะครับ เมื่อวาน
มันก็เหมือนกันแหละเวลาเลง เวลาค่อย
แต่ไปเห็น ที่วัดก็แล้วโอ้ คิดว่าสวยดีนะครับทำเลสวยมากอยู่บนมีแต่โขดหินเลย
เว้ย
สุดยอดจริงๆนะครับผมสุดยอดจริงๆถ้ามีโอกาสอยากจะไป
แม่
อีกครั้งนะครับอยากจะไป ไปเยี่ยมชมถ้าจะมีมีโอกาสครั้งต่อไปครั้งหน้าผมว่าจะไปให้ตอนกลางวันครับผม จะไปดูว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงสถานที่เป็นอย่างไรเพราะว่าสวยจริงๆเลยครับผมเขาถึงได้ไปถ่ายทำหนังเรื่องนาคีตรงนั้นนะครับผม สุดยอดจริงๆ
ผลนี้เที่ยวค่ะนี้เที่ยว
ตอนนี้นะครับผม ที่หลับที่นอนพี่ทองนี้เอาไม่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าพี่ทองจัดหนักแล้ว เอาซะจนเละตุ้มปริหมดแล้วดู โอ้โห นับวันยิ่งหนักไปหน้าจัดหนักไปหน้า ดูนะครับผมเดี๋ยวพาพ่อแม่ เอฟ ซี เดินดู ดูครับ ดูพนักงานสำรวจเจ้าหลงครับ
ติตังเอา
หลงหลงหลง เองระวังนะพี่ทองเสยปลายคางปลายคางเองนะ ดูครับที่ตรงนี้ที่ว่า ทำเป็นนูนๆให้นอนพิงครับหายหมดแล้วนูนๆ ไม่รู้ดินไปอยู่ที่ไหนหมดแล้ว โอ้ยดู แอ่งเก็บน้ำไว้กินไว้ใช้แล้วพี่ทองดูครับ
เอาไว้ เอาไว้กินน้ำ ทำเองไว้
ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับผมเพราะว่า หมดหมดหมดคำสิเว้าเขาว่า เบิดคำสิเว้า ย้อนว่าเจ้า นั้นมีผู้ใหม่ เออ ดูแล้วผมว่าสามเดือนนี่จะหยุดหรือเปล่าครับการตกมันของพี่ทอง ดู ภาพกอดห่วง นะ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  ทองยาเด้อ แม่เด้อนะนะทอง ทองบอก ทำดีๆหน่อย ยายหน่อยทำดีๆหน่อย ยายหน่อยระวังนะทองม้วนมือแล้ว ม้วนมือแล้วนะ ม้วนมือแล้วม้วนมือแล้ว เจ้าหลงนี่ก็สำรวจดีเหลือเกินครับ ไม่ยอมแพ้ยายหน่อย
ยายช่วยทำงานเลย
ก็ยายหน่อยทำงานหลงก็ต้องสำรวจให้ละเอียด เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้สำรวจไม่มีใครพามาสำรวจ บรรยากาศช่วงนี้เย็นหนาวนะครับผมหนาวโอ้โห
หนาวเหมือนหน้าหนาวเลยใช่ไหม
เกิดมา จะห้าสิบปีแล้วเพิ่งเจอนะครับ อากาศหนาวเดือนเมษายนนะครับผม ปีนี้ เป็นปีแรกเลย อะไรๆก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บรรยากาศ ธรรมดา เดือนเมษามีนาเมษานี่จะร้อนอบอ้าวอย่างหนักเลย มาปีนี้เมษาขึ้นเมษาอากาศหนาว ดูพี่ทองครับ
ต้อนรับปีใหม่เนาะ อันนี้ก็หนาวต้อนรับปีใหม่
ทองกอดมวง มองหน้ายายหน่อยแบบ มีปัญหาเลยนะครับนี่ งานที่รับไว้ในเดือนเมษายนนี้ก็ ยกให้ ควานเล็กกับคุณตาเหมาไปแล้วนะครับผม ว่ายังไงก็เราไปเหไม่ได้แน่นอนยังตกมันอยู่ หนักหน่วงอยู่แบบนี้ ต้องทำใจ นะครับผม ทำใจ ผมว่า ผมต้องหาแบบว่า ช้างมาช่วยกินหญ้าพี่ทองแล้วอย่างนี้แหละ พ่อแม่ เอฟ ซี ถ้าอย่างนั้นพี่ทองก็จะเป็นแบบนี้ตลอด ถ้าเรามีไม้เชือกหนึ่งแล้วก็ช่วยกินหญ้าพี่ทอง ว่าพี่ทองก็จะเปลี่ยน การตกมันแล้วก็อาจจะ ไม่ตกช่วงนี้ก็ได้นะครับ
อาจจะเปลี่ยนยังไงก็กินเหมือนเดิมเวลาเดิม
อ๋อก็ มีเชือกอื่นมาช่วยกินเนาะมันก็ต้องแบบว่า จากเคยกินสิบมันก็ลดลงเมื่อลงมาเหลือห้านะครึ่ง
เอาไม่รู้แล้ว
คนละครึ่งอย่างนี้นะ
มีเท่าไหร่ก็เอาไปเน็บไว้คนเดียว
เราก็แยกกันกินเนาะไม่ได้ไม่กินด้วยกันที่ไหน
เนาะทอง
โอ้ยหน่อยมั่วเลย
ใครจะกินทันพี่ทอง
แต่ทำยังไงเดี๋ยวทีนี้ เงินจะซื้อไม่มี รอถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อลอตเตอรี่ทีไรก็ไม่ใกล้สักที โอ้ตายหาแล้วประเทศไทยเอ้ย นี่ตัวเขาเขาว่า สุภาษิต คำสุภาษิตเปรียบเปรยเขาบอกว่า ให้ใหญ่ล้นให้น้อยบ่เต็ม นะครับมันเป็นจะไดให้ให้ ให้ใหญ่ล้นให้น้อยบ่เต็มโอ้ยใหญ่น้อยโอ้ ใหญ่น้อยใหญ่น้อย ระวังระวังงาพี่ทองเลย ทองอย่าอย่าทอง
เยอะ
เบนมา จะไปย่านที่จะไปนั่งอยู่ใต้ง่าสร้างตกมันเด่นนะบ่แม่น
เอออยู่หกหกจังสี่เอง
ฮะ
ย่านเกษตรจะได้ผู้หนึงกับตลาดถือไม้อยู่ผู้เดียว
เอา <laughs> เป่าไปสันดี
มายกขา
เวียนมาถอยมา อู้
มายกขาอะไรยังเราไปนั่งอยู่
อู้ อู้คุณคุณตลบอบอวนเลยถอย อู้ อู้
อารมณ์
ลงเลย ทองเหยียบเองนะลงดูดู โอ้โห คุณตลบอบอวนเลยขยับตัวทีพี่ทอง จัดหนักจัดเต็มไปเลย ดูดูดู วันงวงใส่อีกแล้วเอาอีกแล้วทองบอกเริ่มฮึบ ฮึบ เย้ แผนกสำรวจก็สำรวจสำรวจจนถึงขาพี่ทองแล้วดู <laughs> เดี๋ยวโดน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  <laughs> เดี๋ยวโดนไอ้หลงโดนโดนโดนโอ้ วันนี้เราก็ ให้พี่ทองอยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าวันนี้ดูแล้วบรรยากาศฝนยังไม่หายนะครับผมยังน่าจะยังจะตก เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะมาเหมือนเดิม พี่ทองเป็นไรนี่พี่ทอง กลางหูเป็นไรนี่กลางหูแกว่งมือ ทุบมือ ทุบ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  หลงโอ้โหดูลอดเดินลอดงาพี่ทองมาเลยเองเกินไปเลยหลง เออ พี่ทองต้องขยับหลบให้เลย เออ เป็นไรพี่ทอง ฮึดู ทอง
โลมาไม่เอาของมาให้ด้วย
ทองเอาจริงแล้วเด้นี่เบิ้งวะพุ่น พุ่น แกว่งมือแล้วทองเอาจริงแล้วเด้นี่ จะน้อยระวังเด้อทองเอาจริงแล้วเด้กลางหูแกว่งงวงเอาจริงแล้วเด้ พุ่น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ อ่ะ นี่ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากพ่อแม่ซีคอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะครับครอบครัวพลายทองคำนะครับกับช่วงระหว่างตกมันของพี่ทอง ยังไงก็ ก่อนจากกันก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงดลบันดาลพระหมอเฒ่าหมอหลวงพระครูประกรรม ปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่พีทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผมแล้วก็จงดลบันดาลให้พี่ทองหายตกมันเร็วๆหรือจะได้ไป เดินเที่ยวแต่งตัวกับเขาบ้างนะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ